ถ้าลูกค้าของเรานะครับท่านใดอยากจะใช้ SPC ของ GRANDFLOOR นะครับไม่ยากเลยครับเพราะว่า GRANDFLOOR เนี่ยมีวิธีการทำงานหรือวิธีการให้บริการที่ไม่ซับซ้อนครับคอนเซปต์นะครับก็คือ easier but better นะฮะง่ายกว่านะและต้องดีกว่าด้วย ถ้าลูกค้าติดต่อมาที่บริษัทเรานะครับเนื่องจากบริษัทเราเนี่ยในเครือบริษัทเราเป็นบริษัทตกแต่งภายในด้วย เราจะให้คำแนะนำกับลูกค้าตั้งแต่เลือกสีเลยนะครับนะว่าเลือกสียังไงมันถึงจะเหมาะกับบ้าน ต้องปูยังไงมันถึงจะสวย มีทีมติดตั้งให้ด้วย รวมทั้งถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคอย support ให้ในกลุ่มผู้ซื้อที่ซื้อไปติดตั้งเองนะครับถ้ามีปัญหาในการติดตั้งนะครับก็จะมีช่างเทคนิคคอยให้บริการในการให้คำปรึกษา คือถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกพื้น SPC เนี่ยไปใช้ในโครงการของคุณ หรือไปใช้ที่บ้านของคุณเนี่ยคุณวางใจ GRANDFLOOR นะครับถ้าคุณซื้อ GRANDFLOOR นะครับนะโทรมาที่เดียวครบจบทุกเรื่องครับ